จากที่ได้เล่าค้างเอาไว้ในครั้งก่อนว่ารีเย่ในเวลานั้นถูกห้อมล้อมไปด้วยอสูรแห่งท้องทะเลและมังกรร้ายบนภูเขา ราชาแห่งหินได้เรียกเราเซียนมารวมตัวกันเพื่อคืนความสงบสุขแก่ผืนโลก ว่ากันว่าก่อนที่ราชาจะออกรบได้เคยกล่าวคำพูดเหล่านี้เอาไว้ นี่คือยุคของเทพเจ้าและอสูร ข้าไม่ต้องการครอบครองโลกใบนี้ แต่ข้าก็ไม่อาจทนดูผู้คนตกอยู่ในความทุกข์ทรมานได้ ข้าขอบัญชา ให้กวาดล้างความวุ่นวายทั่วทุกสารทิศและปกป้องท่าเรือให้ปลอดภัย นั่นคือสัญญาฉบับแรกของหลี่เย่ และตอนนี้ สัญญาฉบับสุดท้ายก็ได้ถูกกำหนดไว้แล้วเช่นกัน